นิโตริแบรนด์เฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งบ้านที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น บริหารงานโดยบริษัทนิโตริโฮลดิ้งจำกัดจากเมืองซัปโปโร ทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น ประกาศความพร้อมในการขยายสาขาเพิ่มเติม ครอบคลุมทุกทั่วภูมิภาคเอเชีย พร้อมเดินหน้ารุกตลาดเฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งบ้านเมืองไทยเต็มสูบด้วยการเปิดตัวนิโตริสาขาที่ 2 ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการณศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค ซึ่งนับเป็นสาขาที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในปัจจุบันชูแนวคิดมอบความเป็นอยู่ที่ดีแก่ผู้คนทั่วโลก ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภคในพื้นที่ ด้วยสินค้าเฟอร์นิเจอร์ของใช้ภายในบ้าน และของตกแต่งสไตล์มินิมอลจากประเทศญี่ปุ่น ที่ได้รับการยอมรับด้านคุณภาพและราคา แบบไม่ต้องเดินทางเข้าเมือง ตลอดจนสร้างสีสันให้กับตลาดกรุงเทพฝั่งตะวันตกมีความคึกคักมากยิ่งขึ้น โดยพร้อมเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ ณ ชั้น 1 ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค
先ほど申し上げたようにですね、幹線道路にも面していて、地下鉄の電車のね、駅もあって、本当に広域でお客様が揃ってらっしゃる。しかも本当に平日から土日まで多くのお客様が楽しそうにお買い物をしているのを見て、これはもうニトリを出店すべきなんじゃと本当に確信をしました。
ครับผมนะครับอาจจะอย่างที่เรียนไปเมื่อนะครับคำกล่าวเปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าทางซีคอนบางแคแห่งนี้เองนะครับติดถนนใหญ่นะครับแล้วก็ติดกับสถานีรถไฟฟ้านะครับซึ่งสะดวกในการเดินทางเป็นอย่างมากนะครับที่สำคัญก็คือมีลูกค้านะครับมาใช้บริการกันอย่างหนาแน่นไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์เองก็ตามแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือลูกค้าที่มาเดินที่นี่รู้สึกทุกคนดูสนุกกับการช้อปปิ้งนะอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากก็เลยอยากที่จะตั้งใจมาเปิดสาขาที่ซีคอนบางแคแห่งนี้ครับผมครับ
面積はもちろんこちらの方が多いので、キッチン用品などはですね、少し多く品揃えができています。あと家具の方ですね。
はい
このうち、タティアさんにもアドバイスいただきまして、近くに新しいコンドミニアムとかもできてますので、
はいはい
コーディネートで揃うような家具を中心に揃えさせていただいてます。
はいนะครับก็ความแตกต่างนะครับอย่างแรกก็คือตัวจำนวนสาขานะครับที่โทษครับจำนวนพื้นที่นะครับของสาขานะครับที่กว้างขวางนะครับกว่าทางเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองนะครับทำให้มีจำนวนสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในครัวนะครับพื้นที่สินค้าที่เกี่ยวข้องกับครัวนี่สามารถที่จะวางได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากทางคุณตติยะนะครับว่าพื้นที่แถวนี้นะครับมีคอนโดมิเนียมนะครับสร้างใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะก็เลยนะครับมีการเตรียมนะครับสินค้ากลุ่มเฟอร์นิเจอร์นะครับมาให้เลือกใช้กันมากขึ้นมากกว่าสาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผมครับ
ครับรู้สึกดีใจมากนะครับ เพราะนิโตริ ก็เป็นแบรนด์อินเตอร์นะครับซึ่งมีชื่อเสียงเป็นบริษัทที่ใหญ่มากในญี่ปุ่นนะครับสินค้าของนิโตริก็มีความ Unique มีความแตกต่างนะครับเป็นสินค้าที่ผู้คนสามารถที่จะ จับจ่ายใช้สอยซื้อได้เอาไปใช้มีประโยชน์นะครับใน บ้านเรือนนะครับซึ่ง ซีคอนสแควร์ซีคอนบางแคก็มี residential อยู่ในบริเวณค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีรถไฟสีน้ำเงินเปิดมาได้ 4-5 ปีแล้วนะครับก็ทำให้มีการย้าย residential มาอยู่ในบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็จะเป็นลูกค้าที่ดีของ นิโตริ ซีคอนสแควร์ก็ มีชื่อเสียงนะครับว่าในเรื่องของการจัดอีเวนต์ในการโปรโมทนะครับลูกค้าซีคอนบางแคเนี่ยจะรู้ดีว่าเราจัดอีเวนต์บ่อยเรามีทีมที่ทำโปรโมชั่นจัดอีเวนต์เนี่ยทีมใหญ่มากนะครับเป็นถ้าจะนับจำนวนพนักงานแล้วเป็นร้อยร้อยคนนะครับที่จะทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราเตรียมตัวอยู่แล้วว่าเราจะต้องมีการทำโปรโมชั่นนะครับช่วยการทำโปรโมชั่นต่างๆนะครับ
今日はオープンできました。新興バンクさんにご協力いただきましてオープンできました。それに伴ってですね、本当に生活を便利にすることを考えて商品を開発してます。ニトリにしかない商品をたくさん揃えてますので、ぜひ、楽しみにお買い求め、お買い上げ、ご来店いただければと思います。
ครับก็ขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับทุกๆท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการเปิดสาขาแห่งนี้นะครับแล้วก็มั่นใจว่านะครับสินค้าที่เรารวบรวมมาจะเป็นสินค้าที่จะช่วยทำให้นะครับสะดวกซื้อสะดวกใช้นะครับแล้วก็ทำให้นะครับชีวิตคุณภาพชีวิตทุกท่านดีขึ้นนะครับแล้วก็เรารวบรวมสินค้าที่มีขายเฉพาะที่ร้านนิโตริของเรามาจำนวนมากนะครับก็หวังว่าลูกค้าทุกท่านจะมาใช้บริการกันอย่างล้นหลามครับผมครับ